หันธรรมยังภัทเทกรัตตคาทายโยภนามะเส
อาทิตังนาวากมยานาปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยาตาลิธัมปะหินันตังอปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อาสังหิรังอาสังกุปังตังวิธามนุปรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นจากพ่อหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่งคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ทางเวปเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนี ผู้นีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม